บ้านโ่งที่นี่สถามบ้านโป่อทางทราจะขี่ด้้ายขบวนรถโกดและรัชวรรจอัตรานาดหนาที่นลงจากขบวนรถและเกิดตรวสอบจุดขอสัพรากันท่าที่เรียบร้อยขับขึ้นลงจากขบวนรถเลื่อนขับขบวนรถสอบเทียสถานีบ้านตป่งทางเทราที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สอกห้าห้าต้นทางจากสถานีพหลโยธ 我的随机在打开。 กรอนไบเยอะนะครับเอาใบสคันเลยบอลรอๆนะครับกีบุดุกรอเรือและอุปกรณ์นะ